ทุกคนทุกคนครับสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Pheemphon Channel TV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาสำรวจเมืองในเกม Dude Theft Wars นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ยังสำรวจยังไม่ครบว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ไงเป็น mod นี่แหละครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นเก่า นี่ครับ อือหือ มา อันนี้ก็จะเป็นใต้โลกนะครับ เนี่ยก็คือใต้โลกแบบนี้เลย ก็คือผมสงสัยจริงๆว่าถ้าหากเราดำลงไปในใต้โลกจะเกิดอะไรขึ้น มันคงไม่มีอะไรหรอกครับ มาต่อไปไปดูใต้ภูเขาบ้าง อันนี้ทุกคนบางคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วเนี่ยเป็น Easter egg เนี่ยครับ ผมใช้เวอร์ชั่น Pro นะครับ ผมใช้แบบ Pro เดี๋ยวปรับหน่อย โอเคยังเร็วขึ้นเหมือนเดิม มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นถ้ำของอูกันดานักเคิล มีนักเคิลอยู่ข้างในนี้ อันนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น White House นะครับ ก็คือ White House ไงประตูไม่เปิดแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับ ก็คือที่จริงมันเอารถเข้าไปได้เนี่ยแหละครับ ข้างในก็ว่างเปล่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ในธนาคารด้วยครับ ก็คือมีเงินเหมือนเดิมครับ แล้วก็มันจะมีบ้านที่เรา ที่มันจะมีอันนี้ด้วยบ้านคีริวที่อยู่ข้างบน มันเข้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย เข้าได้เข้าได้ครับ มา เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพาไปสำรวจต่อ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น อันเนี้ยไงมันจะเป็นสนามบินถ้าหากเราเข้าไปในเนี้ยมันจะกลวงๆนะครับ เหมือนผู้พัฒนายังไม่ได้ใส่โมเดลวันนี้เป็นเครื่องบิน นี่ครับก็คือ ก็เมืองก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่ อันนี้เป็นอันนี้นะครับ ก็คือ เป็นอันนี้ก็คือข้างในก็กลวงๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนั่นก็คือที่มันที่มันเอาไว้ปล่อยควันนิวเคลียร์นี่แหละครับ เข้าไปได้เหมือนกันทะลุได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู อุ๊ย มันก็กลวงๆเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ไข่ เอ้ยไข่น้องโอว่างเปล่า มีบอลลูนด้วยแฮะ มีปืน นี่ครับทุกคนตรงนี้มี ยู เอฟ โอ ยักษ์ด้วย ยู เอฟ โอ ยักษ์ไม่มีอะไร แล้วพอเข้าไปในอาคารนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่ามันกวงเหมือนกัน อันนี้ก็กวงหมดกวงหมด มันไม่มีอะไรเลยสงสัย ลองโก้เข้าแอเรียห้าสิบเอ็ดมาเลย มาเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ มาก็คือมาเดี๋ยวผมจะปรับอันนี้หน่อย โหโคตรไวเลย โคตรไวเลยครับทุกคน อือหือพอปรับแล้ว คือแบบ โคตรไวเลย มาครับแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้ด้วยนั่นก็คือ ชั้นสองไงของที่มันจะเป็นเอาไว้ขับรถแท็กซี่ มาเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน โอ้ไม่มีโมเดลข้างใน มาอันนี้บ้างก็ไม่มีโมเดลข้างในเหมือนกันกลวงกลวง เดี๋ยวหาสถานที่เพิ่มเติมก่อนเอามันมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าถ้าหากเฮลิคอปเตอร์ไง มัน ถ้าหากเราไงได้ทำการหนีตำรวจได้สำเร็จแล้วอุ้ย ถ้าหากเราหนีตำรวจเสร็จแล้วเฮลิคอปเตอร์มันก็จะเป็นแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่อันนี้เป็นบ่อน้ำเนี่ยบ่อน้ำผมจำได้เวอร์ชั่นเมื่อก่อนเนี้ยไงถ้าหากเราเกิดขับรถเข้าไปแล้วเราจะไม่สามารถออกจากบ่อน้ำได้ครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นเรือบรรทุกสินค้า อันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่เอาไว้ขับเครื่องบินนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินลำอื่นไป ซึ่งเครื่องบินก็ถือว่าขับได้อย่างมั่นคงและดีมาก นี่ยิงจรวดได้ด้วยครับแต่เสียงดังมาก อันนี้เป็นขวานยักษ์ของตัวละครตัวที่สาม อันนี้เป็นภูเขาเหมือนเดิม ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการสำรวจเมืองในเกม อ๋อแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มีเงิน ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ